กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับผมแล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีวัยรุ่นเมกา สวัสดีวัยรุ่นชาวดูไบและสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนเลยนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมจะมาทดสอบยิงเจ้าหน้าไม้ยิงลูกเหล็กตัวนี้เลยนะครับผมที่ผมได้ทำขึ้นมาดูให้ตายเถอะพระเจ้าค่อนข้างที่จะสวยงามเลยนะครับผมก่อนที่ผมจะไปพูดมากกว่านี้นะครับผมผมจะพาไปดูก่อนนะครับผมจะพาไปทดสอบยิงให้ดูก่อนนะครับผมไปดูกันเลยครับลองมาทดสอบยิงเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมเป็นกระป๋องสแตนเลส นะครับผมระยะ ยี่สิบ เมตรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมจะมาลองยิงให้ดูเลยนะครับผมจะยิงจังๆเลยนะครับผมตรงนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ผมจะมาทดสอบยิงให้ดูนะครับ ก็นี่ นะครับผมก็จะมาขึ้นสายนั่นเองนะครับท่านผู้ชม จะมาขึ้นสายก่อนนะครับผมหนึ่งสอง โอ้ my god oh yeah จากนั้นก็ใส่ลูกเข้าไปในนี้เลยให้ตายเถอะซาร่าผมใส่ลูกเข้าไปในนี่แล้วโอ้โหลูกมาอยู่ตรงนี้เลยครับดูตรงนี้เลย ไปดูกันเลยครับ นั่นครับผมกระป๋องที่ผมตั้งไว้นะครับผมจะมาลองยิงดูนะครับหนึ่งสอง ไปดูกันเลยครับไปดูสดๆนี่แหละ เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าผมเตรียมอีก เดี๋ยวจะหาผมเตรียมอีกก็ระยะประมาณยี่สิบเมตรนะครับผมวัดดูเล็บเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมมาดู เป็นระยะที่คนจะแม่นที่สุดดีนี่เรียบร้อยดูนี่ครับแตกเลยทะลุเลยครับ มันจะมีลูกอยู่ด้านใน โอ้นี่ไงผมเจอแล้วครับโอ้แสงมันจ้าเกินไปนิดหนึ่งโอเคนี่ครับดูนี่คือลูกเหล็กผมยิงเข้าตรงนี้เต็มๆเลย นี่ครับ นี่นะฮะโอเคก็ถือว่ามันแรงพอสมควรนะครับผมยี่สิบเมตรนะครับผม เข้านี่เลย เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม โอเคเดี๋ยวไปฟังผมเมาส์ต่อเลยนะครับเลยนะครับผมตัวนี้เป็นลำกล้องนะครับผมขนาดแปดมิลนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเป็นหน้าไม้นะครับผมก็คือดึงสายตรงนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยนะครับผมโก่งไกผมทำแล้วไกก็ทำง่ายๆนะครับผมแม่เหล็กอยู่ในนี้นะครับท่านผู้ชมแม่เหล็กอยู่ในนี้เลยนะครับนี่นี่เห็นไหมกลมๆนั่นนะครับผมแม่เหล็กนะครับผมค่อนข้างที่จะแข็งนะครับ ก็คือเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับท่านผู้ชมผมจะบอกก่อนว่าเจ้าหน้าไม้ที่ผมทำขึ้นมานี้นะครับผมผมทดสอบยิงดูแล้วนะครับผมระยะหวังผลของเขานะครับผมอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ เมตรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าระยะหวังผลที่เห็นผลได้ดีที่สุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า ถึง สิบหก เมตรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็ประมาณเท่าต้นมะม่วงข้างหลังผมพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมก็คือ ระยะหวังผลที่เห็นผลดีที่สุดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า ความไกล สูงสุดของเขานะครับผมที่ส่งลูกได้ไกลที่สุดก็ประมาณ ยี่สิบห้า เมตรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็จะประมาณนั้นแหละครับผมมันจะ แรงพอสมควรนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่แรงเท่าปืนอัดลมนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือตัวนี้มันจะเป็น แรง ตึงสายนะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถทำความไกลได้สูงสุดประมาณนั้นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไกลกว่านั้นลูกก็จะตกแล้วนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้ก็คือมันพอใช้ล่าได้นะครับผมสัตว์เล็กนะครับผมสามารถใช้ล่าได้นะครับก็จะพูดมากนิดหนึ่งนะครับผม ก็แน่นอนนะครับท่านผู้ชม เจ้าหน้าไม้ชนิดเนี้ยเราสามารถทำเองได้กับมือนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือทำง่ายมากนั่นเองแต่ว่ามันจะยากเจ้าตัวเวลาที่เรามาเจาะตรงนี้นะครับผมจะลอง ขึ้นสายให้ดูนะครับท่านผู้ชมเราจะนับหนึ่งถึงสามด้วยกันนั่นเองนะครับท่านผู้ชม หนึ่งสองสาม อู้ โอ้ โอ้โคตรตึงเลย ดู นี่ให้ตายเถอะ มันก็จะอยู่แบบนี้ นี่ ในเวลาเราเล็งก็วึบแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชม แต่ว่าจริงๆอ่ะผมจะบอก ผมจะบอกผมจะบอกท่านผู้ชมให้รู้จะบอกให้รู้ หน้าไม้ยิงลูกเหล็กนะครับผมความแรงของมันนะครับผมระยะวางผลอยู่ที่ยี่สิบเมตรนะครับผมเต็มๆเลยนะครับท่านผู้ชมความไกลสูงสุดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนั่นเองนะครับท่านผู้ชมไกลกว่านั้นลูกจะตกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแต่ว่ามันจะสู้หน้าไม้ยิงลูกดอกไม่ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมหน้าไม้ยิงลูกดอกนะครับผมจะระยะวางผลของเขานะครับอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับผมถึง สามสิบ เมตรได้เลยนะครับท่านผู้ชมก็คือถ้าหน้าไม้ยิงลูกดอกนั่นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็คือมันสามารถทำความไกลได้มากกว่าเจ้าลูกดอกยิงลูกเหล็กอีกนะครับท่านผู้ชม นี่ ดู นานไปไหมผมจะพาไปทดสอบยิงให้ดูด้วยต้องทนดูนิดนึงนะครับท่านผู้ชมวันนี้ผม ผมว่าง <laughs> ลองยิงกระป๋องน้ำดูนะครับท่านผู้ชม ในระยะ สิบห้า เมตรนั่นเองนะครับใส่ลูกไปลำกล้องนะครับผมค่อยดูค่อยดูลูกลูกไหลนะครับตามลำกล้องนะฮะค่อยดูนะ นั่นเห็นไหมมันจะมาดักตรงนี้นะครับผม โอเคนู่น อยู่นู่นนะครับผมมาลองดูกันเลยครับ ไปดูกันเลยครับ โอ้แตกครับดู แตกเลย ลูกอยู่นี่ครับดู ผมก็จะมาถ่ายคลิปนานๆเลยนะครับท่านผู้ชมระบบไกลผมจะบอกนี่อาจจะเป็นไม้ดันขึ้นเฉยๆนะครับดูดูตรงร่องดูตรงร่องเลย นี่ นี่แค่นี้เองไม่มีอะไรมากโอเคเดี๋ยวมาดึงดูอีกทีหนึ่งนะครับผมชอบมันตึงดีนะฮะ มานี้แล้วกันโอ้ย มานี้นะ หนึ่งสองสามปลาฉลามขึ้นบกอือ โอ้ โอ้ my god ดู มันตึง นี่แหละอะไรที่ตึงนี่เลยตึง นี่มันตึงจริงๆ ผมจะบอก ลูกลูกลูกเหล็กไม่รู้ตอนนี้ผมอยู่ไหนครับ เอามาให้หน่อย ไอ้น้อง เอามาให้พี่หน่อยสิ ผมต้องใช้คุณเกมสมุนไพรไทยให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับท่านผู้ชม อ่าไม่พ้นไม่พ้นสินค้าราคาดี นี่ผมจะบอกว่านี่ใช้นี่ ลูกเหล็กคือตัวนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนี่ประมาณแปดมิลนั่นเองจริงๆอ่ะ นี่ แบบนี้เลยจริงๆ ก็คือต้องใช้แปดมิลเท่านั้น ผมจะใส่ให้ดูนะครับ แล้วแล้วแล้วคุณค่อยดู แล้วคุณค่อยดูลูกดอกไหลนะฮะนี่มันจะไปตกอยู่ตรง หน้าเห็นไหมอยู่ตรงแม่เหล็กพอดีเลยครับ ผมจะหันให้ดูตรงนี้อีกนิดนึง เห็นไหมนี่ ลูกเหล็กอยู่ตรงนี้ นี่เลย แต่ว่าเวลาเราดึงสายนะครับขึ้นสายเสร็จแล้วให้เราหนีบไปด้วยนะครับกันลั่น โอเค เดี๋ยวผมจะลองยิงนะครับ ยิงไปนู้นนะหนึ่งสอง โอ้เรียบร้อย โอเค มันจะประมาณนี้ผมไม่ยิงให้ดูเยอะนะครับ ผมพามานั่งคุยด้วยกันนี่แหละท่านผู้ชม เอ่อ คุณเกมบอกว่า คุณเกมมีอะไรจะเล่าให้ฟังนะครับท่านผู้ชมผมก็มีอะไรจะมาเล่าให้ฟังด้วย ก็คือผมเชื่อว่าหลาย ๆ คนน่ะ มักชอบเข้าป่าใช่ไหมท่านผู้ชมชอบเข้าป่ากันใช่ไหม ในป่านะครับผมมันจะมีแมลงสัตว์กัดต่อยนะเว้ยผมบอก มันจะมีแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับ มันจะมีแมงชนิดหนึ่งอยู่ตามใบต้นพลองเหมือนนะครับผมก็คือเป็นหนอน มันจะมีขนแล้วเราเวลาเราไปโดนนะครับผมผิวเราจะแสบเพราะฉะนั้นแล้วนี่เลยยาหม่องคุณเกมสมุนไพรไทยสกัดจากสมุนไพรสามสิบสามชนิดนั่นเองนะครับท่านผู้ชมแก้แมลงสัตว์กัดต่อยนะครับผมแก้ฟกช้ำดำเขียวนะครับผมสามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ช่องของคุณเกมสมุนไพรไทยได้เลยนะครับท่านผู้ชมดูหน้าตาของพี่แกสิครับให้ตายเถอะพระเจ้าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะเองนะครับท่านผู้ชมก็คือจากคิดค้นสมุนไพรสู่สมุนไพรเองเลยนะครับเฮ้ยทำไมกล้องมันมัน ไอ้นี่เกินไปนะครับท่านผู้ชมมันจะ จ้าเกินไปนิดหนึ่งนะครับต้องขออภัยด้วยก็แน่นอนนะครับท่านผู้ชม ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ถ้าสนใจยาหม่องสมุนไพรนะครับผมสามารถติดต่อไปที่ เอ่อ เฟซบุ๊ก ของคุณเกมสมุนไพรไทยเลยนะครับท่านผู้ชมหรือว่าติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง หก เก้า หนึ่ง แปด เก้า นั่นเองนะครับท่านผู้ชม Facebook ก็จะทิ้งให้ใต้คลิปเลยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube คุณเกมสมุนไพรไทยได้เลยนะครับผมก็คือน้องชายของผมเองนะครับท่านผู้ชมโอเคก็จะประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับผมจะเป็นอะไรอย่าลืมมาติดตามด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ครับวันนี้นะครับผมต้องขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ